หมวดที่เจ็ด ว่าด้วยโทษของการไม่รู้และอานิสงส์ของการรู้ปฏิจจสมุปบาท จิตสัตว์ยุ่งเป็นปมเพราะไม่เห็นแจ้งปฏิจจสมุปบาท พระอานนท์ได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า น่าอัศจรรย์พระเจ้าข้า ไม่เคยมีแล้วพระเจ้าข้า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ก็ปฏิจจสมุปบาทนี้เขาร่ำลือกันว่าเป็นธรรมลึกด้วย ดูท่าทางราวกับว่าเป็นธรรมลึกด้วย แต่ปรากฏแก่ข้าพระองค์เหมือนกับเป็นธรรมตื้นๆ ดูก่อนอานนท์อย่ากล่าวอย่างนั้น ดูก่อนอานนท์อย่ากล่าวอย่างนั้น ก็ปฏิจจสมุปบาทนี้ลึกซึ้งด้วย มีลักษณะเป็นธรรมลึกซึ้งด้วย ดูก่อนอานนท์เพราะไม่รู้เพราะไม่รู้ตามลำดับ เพราะไม่แทงตลอด ซึ่งธรรมคือปฏิจจสมุปบาทนี้ จิตของหมู่สัตว์นี้จึงเป็นเหมือนกลุ่มด้ายยุ่ง ยุ่งเหยิงเหมือนความยุ่งของกลุ่มด้ายที่แน่นหนาไปด้วยปม พันกันยุ่งเหมือนเชิงหญ้ามุญชะและหญ้าปัปพชะอย่างนี้ ย่อมไม่ล่วงพ้นซึ่งสงสารที่เป็นอบายทุคติวินิบาตไปได้ ดูก่อนอานนท์ เมื่อภิกขุเป็นผู้มีปกติเห็นโดยความเป็นอัสสาทะในธรรมทั้งหลายอันเป็นที่ตั้งแห่งอุปทานอยู่ ตัณหาย่อมเจริญอย่างทั่วถึง เพราะมีตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปาทาน เพราะมีอุปาทานเป็นปัจจัยจึงมีภพ เพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติ เพราะมีชาติเป็นปัจจัยชรามรณะโสกะปริเทวะ ทุกขโทมนัสอุปายาสะทั้งหลายจึงเกิดขึ้นครบถ้วน ความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ ดูก่อนอานนท์ เปรียบเหมือนต้นไม้ใหญ่มีรากดิ่งลงไปเบื้องล่างด้วย มีรากแผ่ไปรอบๆด้วย รากทั้งหลายเหล่านั้นล้วนแต่ดูดสิ่งโอชะขึ้นไปเบื้องบน ดูก่อนอานนท์เมื่อเป็นอย่างนี้ต้นไม้ใหญ่ซึ่งมีอาหารอย่างนั้นมีเครื่องหล่อเลี้ยงอย่างนั้นพึงตั้งอยู่ได้ตลอดกาลยาวนาน ข้อนี้ฉันใด ดูก่อนอานนท์ข้อนี้ก็ฉันนั้น เมื่อภิกขุเป็นผู้มีปกติเห็นโดยความเป็นอัสสาทะในธรรมทั้งหลายอันเป็นที่ตั้งแห่งสังโยชน์อยู่ การหยั่งลงแห่งนามรูปย่อมมี เพราะมีนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีสลายตนะ เพราะมีสลายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะ เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนา เพราะมีเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหา เพราะมีตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปาทาน เพราะมีอุปาทานเป็นปัจจัยจึงมีภพ เพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติ เพราะมีชาติเป็นปัจจัยชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสอุปายาสะทั้งหลายจึงเกิดขึ้นครบถ้วน ความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ ดูก่อนอานนท์ เมื่อภิกขุเป็นผู้มีปกติเห็นโดยความเป็นอาทินวะในธรรมทั้งหลายอันเป็นที่ตั้งแห่งอุปาทานอยู่ตัณหาย่อมดับ เพราะมีความดับแห่งตัณหาจึงมีความดับแห่งอุปาทาน เพราะมีความดับแห่งอุปาทานจึงมีความดับแห่งภพ เพราะมีความดับแห่งภพจึงมีความดับแห่งชาติ เพราะมีความดับแห่งชาตินั่นแลชรามรณะโสกะปริเทวะ ทุกขโทมนัสอุปายาสะทั้งหลายจึงดับสิ้น ความดับลงแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ ดูก่อนอานนท์เปรียบเหมือนต้นไม้ใหญ่มีอยู่ ลำดับนั้นบุรุษพึงถือเอาจอบและตะกร้ามาแล้ว บุรุษนั้นพึงตัดต้นไม้นั้นที่โคน ครั้นตัดที่โคนแล้วพึงขุดเสาะ ครั้นขุดเสาะแล้วพึงรื้อขึ้นที่รากทั้งหลาย แม้ที่สุดเพียงเท่าก้านแฝก บุรุษนั้นตัดต้นไม้นั้นเป็นท่อนน้อยท่อนใหญ่ ครั้นตัดเป็นท่อนน้อยท่อนใหญ่แล้วพึงผ่า ครั้นผ่าแล้วพึงกระทำให้เป็นซิกซีก ครั้นกระทำให้เป็นซิกซีกแล้วพึงผึ่งให้แห้งในลมและแดด ครั้นผึ่งให้แห้งในลมและแดดแล้วย่อมเผาด้วยไฟ ครั้นเผาด้วยไฟแล้วพึงกระทำให้เป็นขี้เถ้า ครั้นกระทำให้เป็นขี้เถ้าแล้วย่อมโปรยไปตามลมอันพัดจัด หรือว่าพึงให้ลอยไปในกระแสน้ำอันเชี่ยว ดูก่อนอานนท์ด้วยการกระทำอย่างนี้แล ต้นไม้ใหญ่นั้นก็จะพึงเป็นต้นไม้มีรากอันขาดแล้ว เหมือนต้นตาลที่ถูกทำลายแล้วที่ขั้วแห่งยอด ถึงแล้วซึ่งความไม่มีไม่เป็น มีความไม่งอกอีกต่อไปเป็นธรรมดาข้อนี้ฉันใด ดูก่อนอานนท์ข้อนี้ก็ฉันนั้น เมื่อภิกขุเป็นผู้มีปกติเห็นโดยความเป็นอาทีนวะในธรรมทั้งหลายอันเป็นที่ตั้งแห่งสังโยชน์อยู่ การหยั่งลงแห่งนามรูปย่อมไม่มี เพราะความดับแห่งนามรูปจึงมีความดับแห่งสลายตนะ เพราะมีความดับแห่งสลายตนะจึงมีความดับแห่งผัสสะ เพราะมีความดับแห่งผัสสะจึงมีความดับแห่งเวทนา เพราะมีความดับแห่งเวทนาจึงมีความดับแห่งตัณหา เพราะมีความดับแห่งตัณหาจึงมีความดับแห่งอุปาทาน เพราะมีความดับแห่งอุปาทานจึงมีความดับแห่งภพ เพราะมีความดับแห่งภพจึงมีความดับแห่งชาติ เพราะมีความดับแห่งชาตินั่นแลชรามรณะโสกะปริเทวะ ทุกขโทมนัสอุปายาสะทั้งหลายจึงดับสิ้น ความดับลงแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ดังนี้แล